สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมครับ 2568 นะครับ ชัยชนะนัดที่ 700 ในพรีเมียร์ลีกของ Arsenal ต่อคริสตัลพาเลซเมื่อคืนนะครับ การเก็บคลีนชีทได้ 6 จาก 9 นัดในพรีเมียร์ลีกปีนี้ การขึ้นเป็นไม่ใช่ขึ้น การรักษาจ่าฝูง อันดับหนึ่งไว้ในขณะที่คู่แข่งขันที่ตามมา6 เขมรกัน ตอนนี้มีข่าวว่ามีเรือล่มนะฮะ อุบัติเหตุเรือล่มแถวเวอร์วิงแฮม แถววิลล่าปาร์ค <laughs> เรือล่มแล้วก็ผู้สูญหายเยอะมากเลยตอนนี้ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันละกันสำหรับเช้านี้นะครับแหมฝากไว้สำหรับมิสเตอร์เล่นะอันนี้รส original เลยนะเนี่ยนะเป็นรสมันฝรั่งแท้นะครับ เป็นแผ่นเรียบนะรส original เลยนะครับ เป็นรสที่ได้รับความนิยมมาก โอ้ยติดรถไว้หรือว่าติดบ้านไว้เวลาหิวเวลาแบบท้องว่างๆเปิดแล้วก็กรอบๆนะ โอ้โหนะครับนี่แผ่นเรียบนะ แค่เปิดก็อร่อยแล้วนะครับ จากเลสปอนเข้าได้นะ ไม่ขัดข้อง ฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยนะครับอ่ะ ขออนุญาต ก่อนเกมมีข่าว นะเมื่อวานนี้ก็ลงไลฟ์ไฟนะครับ มีไลฟ์ไฟใน ช่วงของประมาณสักทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มดิก่อนเกม เดี๋ยววันนี้นัดหมายเลยนะพี่น้อง วันนี้วันจันทร์นัดหมายเลย ทุ่มครึ่ง นะครับ 1 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวไลฟ์สดกันอีกรอบหนึ่งเข้ามาพูดคุยกันนะ มาเก็บเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบละเอียดนะ ดูผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะ มาเก็บตกกันรายละเอียดนะ วันนี้นะครับ วันจันทร์ 1 ทุ่มครึ่ง 19:30 น.ครับ เจอกันไลฟ์ในช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะ ช่องที่ไว นะอ่ะ ก่อนเกมก็มีข่าวว่า มากันเยสจะ ได้ลงไหมนะครับ มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า รวมถึงไอ้เจ้าน้องบีด้วยบุกโยซาก้าภาพการซ้อม2ไฟหลังสุดเนี่ย <coughs> ไม่มีภาพ แต่ว่าพอช่วงสักเกือบ 2 ทุ่มนะครับ ก็มีภาพมาเป็นภาพคลิปวิดีโอนักเตะของเรานะ เด็กๆของเราเดินออกจากโรงแรมแหมมากันครบเลย <laughs> มากันครบเลย เท่านั้นไม่พอนะครับยังลงสนามแบบเต็มสูบเลยพี่ต้าส่ง 4-3-3 นะ ทั้งดาวิดลายาครับยูเลียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาริบา กราเบลมากันเยสครับ ริคาโดคาราเฟลลี่เป็นแผงหลัง back four ของเรา ที่ตอนนี้แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แผงกลางเป็นมาตินซูบิมดี้พิข้าวเดคแคนไลส์แล้วก็เอเบชีเอเซ่นะครับ มีบุกโยซักก้าขวา แล้วก็ให้เลอันโดทอสซาลงมาทำหน้าที่หลังจากที่วันก่อนนี้ในแมตช์แชมเปี้ยนลีกได้พักแบบเต็มๆนะ แล้วก็หน้าเป้าครับวิกเตอร์เยลเคเลสนะครับ ทางฝั่งโอลิเวอร์กัสเนอร์นะครับกุนซือของคริสตัลพาเลซก็ส่งดีนแฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูครับระบบ 3-4-2-1 เขาไม่ประมาทนะ มาร์คเคฮีครับ มักซาเลล็อกเลครอเลครัวนะครับต้องใช้ว่าเลครัวแล้วก็ตัวคริสริชาเป็นแผง back four เขา ไทนิกมิเชลครับไดมิชิคามาดะครับอดัมวอตตันแดเนียลมูยอสครับเป็นกองกลางนะอิสมาลาซานะครับเยเรมีปิโนแล้วก็ตัวของช่องฟิลิปมาเตตานะครับเป็น ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของคริสตัลพาเลซเช่นเดียวกัน ก่อนเกมการแข่งขันโอลิเวอร์กลาสเนอร์ ได้สัมภาษณ์ <coughs> เขาบอกเลยว่าเขาว่าแอบดู ไม่ <laughs> ใช่แอบดูหรอกเขาได้ดูเกมการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ Arsenal เปิดบ้านถล่มแอตเลติโกมาดริด เขายอมรับเลยว่าโอ้โหคุณภาพของ Arsenal คับแก้วจริงๆนะแต่ว่าเขาก็มีวิธีการที่จะเล่นกับ Arsenal และวิธีการของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็คือสิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนนี้ นะครับสิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนนี้เพราะเขารู้ว่า ถ้าเปิดหน้าแรกเหมือนกับที่แอตมาดริดพยายามที่จะทำหลังจากที่โดน 1-0 2-0 สิ่งที่จะทำก็สิ่งที่จะโดนก็คือ <laughs> ประตูจะต้องเละแน่นอนผมว่าเมื่อวานนี้โอลิเวอร์กลาสเนอร์แม้ว่าตัวเองจะถูกนำ 1-0 นะแต่ก็ไม่พยายามที่จะบุกบ้าระห่ำนึกออกไหมไม่ว่าไม่พยายามที่จะโอ้โหเล่นเกมเพื่อจะเอาอ่ะเพราะเขารู้ว่าถ้าเผื่อบอลอยู่ไทยมีเปิดพื้นที่ว่างให้ Arsenal เมื่อไหร่ มันจะไม่แพ้แค่นี้ผมว่าคิดว่าอย่างนี้นะผมว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์น่าจะคิดอย่างนี้นะว่าเอาว่าถึงแม้มันจะแพ้ก็แพ้เงี้ยอย่าแพ้มันเสียทรงเสียรูปอ่ะนะไม่งั้นขวัญกำลังใจมันจะเละนะครับต้องยอมรับนะครับว่าในรายของคริสตัลพาเลซเนี่ย ถือว่าเตรียมตัวมาดี เราทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะพี่น้อง ร่วมครึ่งชั่วโมงอ่ะได้แต่ต่อบอลถ่ายไปมาถ่ายไปมาโอกาสยิงไม่มีนะ เพราะพาเลซลงไปรับลึกรับลึกเสร็จปุ๊บซ้อน3ซ้อน4นะ3 back four แล้วก็มี4กองกลางมาช่วยแพ็คไอ้2คนอิสมาเอลซานะไอ้2คนตอนนั้นก็มาช่วยไล่ด้วยชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยอยู่พยายามอยู่เส้นครึ่งสนามตลอดเพื่อรอสวน นะฮะโอ้เขาวางแบบหมาก2ชั้น3ชั้น โอลิเวอร์กลาสเนอร์มาแบบแผนนี้ซึ่งหลายๆทีมก็เล่นกับเราแบบนี้แหละอันนี้เราก็ต้องเข้าใจได้นะเขาก็ต้องเล่นกับเราแบบนี้แล้วก็เขามาเยือนด้วยซึ่งมันไม่ผิด มันเป็นแผนการเล่นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนการเล่นการลงรับลึกการเตะยาวการเล่นด้วยลูกโด่งมันเป็นแผนการเล่นเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปค่อนขอดทีมอื่นว่าเขาโอ้โหแม่งเล่นอย่างงู้นนั่งเล่นอย่างนี้มันเป็นเทคนิคมันมีในตำราหมดแหละ <coughs> ไม่งั้นมันจะมีคัมภีร์ฟุตบอลมาเพื่ออะไร เขาก็เลือกเอาแทคนิคอ่ะใช่ไหมเวลาเราเล่นเกมผมมาโหมี ultra defense โหประเภทแบบรับลึกๆนะนั่นแหละเพื่อจะเอาผลการแข่งขัน นะครับแล้วก็ทางคริสตัลพาเลซเองเขาก็พยายามทำแบบนั้นกับเราซึ่ง มันไม่ผิดจริงๆเอาจริงมันไม่ผิดนะครับแล้วก็โอกาสที่เราจะโหเล่นเนี่ย ยากมากนะครับจนกระทั่งนาทีที่33เนี่ยนะโอกาสนาที39โอกาสนั้นโอกาสมาจากการเปิด และลูก set piece อีกแล้วนะครับบอลไหลมาแล้วปุ๊บ ตัวของ ผมเข้าใจว่าเป็นกองหลังหรือของเขานะมงบอลมันกระฉอกกลับมานะแล้วเกินมาเข้าทาง Eze แม่ ขออนุญาตดูอีกที เมื่อวานนี้ในไลฟ์ยังบอกเลยอนุญาตนะ อนุญาตให้ Eze ใช้กฎการยิงทีมเก่านะเพราะว่าหลายแมตช์เมื่อคืนก่อนนี้ตั้งแต่เก่ายิงทีมเก่าทั้งนั้นนะ ขออนุญาต Eze ฮะและ Eze กระโดดตะบันลูกนั้นโคตรสวยอะอย่างกับกังฟู กระโดดสลับเท้ายิงโอ้โหบอลสุบโอ้โหดีเดนสันมั่งหมดปัญญาจริงๆนะหมดสิทธิ์รับด้วยประการทั้งปวงครับขึ้นนำ1-0นะหลังจากนั้นเกมก็เริ่มเข้าทางของเราโอ้โหแล้ว Eze ก็ เรียกว่าเก็บความดีใจ <laughs> เก็บความดีใจ เก็บความรู้สึกไว้เพราะว่าโอ้โหอยู่คริสตัลพาเลซมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดถูกป่ะ เรื่องความรู้สึกของเขาค่อนข้างดีและที่สำคัญนะฮะ กองเจคริสตัลพาเลซนะ ไม่มีการโห่ Eze เลย ปรบมือด้วยซ้ำนะและโดยเฉพาะการที่ Eze ถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยโอ้โหได้รับเสียงปรบมืออ่ะพี่น้อง <laughs> โคตรเลย นั่นแสดงเห็นว่าสิ่งที่ Eze ทำกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันมากมายจริงๆใครโห่ลงอ่ะอย่างพี่ข้าวได้แค่ไลฟ์ยังมีไหมยังมีนะมีโห่แต่ยังไม่รู้เหมือนกัน <coughs> เวลาตอนเรากลับไปเยือนที่เซเฮิร์ตพาร์คไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะแต่ในสนามไม่ค่อยมีเสียงโห่นะยังได้รับเสียงปรบมือด้วยนะครับอ่ะก็ เราก็พยายามเล่นตามเกมครับพยายามบุกขึ้นซ้ายทีขวาทีแต่จังหวะ มันไม่ค่อยที่จะเป็นใจมากหลายโอกาสยิงของเราน้อยน้อยมากทีเดียวนะครับรวมแล้วเนี่ยยิงไปทั้งหมด10ครั้ง นะ10ครั้งมีการยิงเข้ากรอบ3ครั้งครับออกนอกกรอบ4ครั้งแล้วก็ติดบล็อกเนี่ย3ครั้งคริสตัลพาเลซก็มีโอกาสยิงเรา7ครั้งเหมือนกันครับนะตรงกรอบ1ไม่ตรงกรอบ3แล้วก็ติดบล็อก3เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่แหละ 60-40 เราครองบอลเยอะนะฮะแต่ต้องเข้าใจนะแล้วก็ ผมว่าสมาธินักเตะเราค่อนข้างดี เราเล่นตามแท็กติกเลย แล้วก็ สำคัญคือ กองหลังเราเหนียวแน่น ไม่ว่าสถานการณ์ไหนไม่ว่าจะนำอยู่ 1-0 ไม่ว่าจะถูกโต้กลับมาไม่ว่าจะเล่นเกมรุกเขาขึ้นแบบมีสมาธิไม่มีการแบบเล่น แบบชงชางอะนะกองหลังเราเมื่อวานเหนียวแน่นเลยนะครับก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีแล้วกันนะทางคริสตัลพาเลซก็อย่างที่บอกหลังจากที่ โดนไปลูกนั้นก็ เขาพยายามที่จะเล่นเกมของเขาเหมือนเดิมไม่พยายามที่จะบุ่มบามเข้าใส่เรานะเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับเอาวะถ้าเผื่อแพ้มันก็แพ้ประมาณนี้ นะแพ้ประมาณนี้ได้ก็เอาคืนไม่ได้ก็อย่าให้เสียเพิ่มนะประมาณนี้มันมีผลต่อรูปทรงนะมีผลต่อขวัญกำลังใจด้วยก็เราก็เกือบได้อีกลูกนึงนะจากลูกโหม่งใช่ไหมของมากันเยสนะครับแหมไปชนคานเอาหน่อยนึงหลังจากนั้นก็ คงไม่มีอะไรนะก็มีการเปลี่ยนตัว <coughs> ขออภัย ตอนจบครึ่งแรกเนี่ยลงมาครึ่งหลังเนี่ยเห็นคริสเตียนมอสเคล่าลงมา ไอเราก็เอ๊ะจะใครวะ จะแทนซาลิบาหรือว่าจะแทน มากันเยสซึ่งมีข่าวว่าจะเจ็บใช่ป่ะมีข่าวว่าเอ๊ะจะลงไม่ได้เอากลายเป็นคริสเตียนมอสเคล่าลงมาแทนวิลเลียมซาลิบาก็มีอาการ เล็กน้อยนะพี่ต้ายังไม่ได้อัปเดตนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะอัปเดตนะแล้วก็นาทีที่46นะเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็หลังจากนั้นครับตัวของมาร์ตี้ก็ส่งลงมาแทนบูโกโยซาก้าลงมาแทนบูโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บนะครับ มีอาการบาดเจ็บในการซ้อม2 session ไม่มีภาพบูโกโยซาก้าพี่ต้าให้สัมภาษณ์มาแล้วว่ามีอาการบาดเจ็บก็เลยต้องดึงออกมานะครับส่งในรายของปิโลฮินคาเปเอนะครับลงแทนริคาโดคาราฟูรี่ซึ่งมีอาการเหมือนกัน แต่ไม่คงไม่น่าเยอะเท่าไหร่หรอกนะส่งมิเกลมาริโนลงแทนพี่ข้าวได้แค่ไลท์ซึ่งเล่นมาหลายนัดติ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 ดเลยนะพี่ข้าว แมตช์กับคาราบาวให้พักไปเถอะนะแล้วก็ส่งมาลุยสเคลลี่ครับลงแทนเอเบริชีเอเซ่โอ้โหตอนที่เดินออกนอกสนามเนี่ย แฟนคริสตัลพาเลซนะกล้องนี่ pan ไปนะครับแฟนคริสตัลพาเลซปรบมือให้นะ ปรบมือให้แบบโอ้โหแบบ กระหน่ำอ่ะตบมือให้แบบเสียงดังมากเป็นการขอบคุณแหละแล้วก็เอเซ่ก็ขอบคุณแฟนๆด้วยก็ถือว่าได้ใจไปนะได้ใจไปนะครับการที่เราชนะ 1-0 นะครับครองจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นนะด้วยการขึ้นไปมี 22 แต้มแล้วนะครับเป็นการเก็บคลีนชีตครั้งที่ 6 จาก 9 ในฤดูกาลนี้สูงมาก ทำให้พี่ดาวิด รายามีโอกาสลุ้นถุงมือทองคำอีกแล้วนะฮะโกลเด้นโกลบอีกแล้วนะแล้วก็เป็นชัยชนะนัดที่ 700 ครับในพรีเมียร์ลีก 700 พอดีเป๊ะเลยนะครับทางพี่ต้าบอกว่าริคาโดคาลาฟิโอลี่ครับแล้วก็วิลเลียมสบาแล้วรวมถึงพี่ข้าวมีแค่ไลฟ์มีปัญหาอาการเล็กน้อยทำให้ ต้อง พักพวกเขานะครับก็คงจะได้พักอีกอ่ะเพราะว่าช่วงของกลางสัปดาห์เราสบายๆหน่อย อาจจะสบายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ควรที่จะพักตัวแล้ว ควรที่จะต้อง rotation ให้บรรดานักเตะชุด2ได้ลงแล้วนะครับบูกาโยซาก้ามีอาการป่วยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เล่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่ต้าก็เลยส่ง ให้มาร์ตี้ลงไปดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นการพักนักเตะไปในตัวด้วยนะส่วนมาร์ตีลี่หลังจากลงไปก็มีปัญหาที่เป็นลงไปนั่งกลุ่มอยู่นะก็มีปัญหาเป็นอีกคนที่เดี๋ยวจะต้องเช็ค นะครับพี่ต้าให้สัมภาษณ์บอกว่า เกมชนะนัดเนี้ย มีคุณค่ามากนะครับ <coughs> ขออนุญาต <coughs> มีคุณค่ามากนะครับก็บอกเกมนี้เป็นเกมที่ยากนะโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ทำเกมทำทีมมาดีนะครับแหมแชมป์ FA คัพเลยนะ ใช่ไหม แล้วก็การที่เขาเสียนักเตะ <coughs> ไปหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่ให้ทำให้ทีมเขาลดระดับคุณภาพลงเลยก็ต้องถือว่า ทำหน้าที่ของนักเตะของเขาได้ดีนะครับและที่สำคัญพี่ตาบอกว่า นอกจากชัยชนะที่สำคัญของเราที่เราควรจะต้องได้เนี่ย ประกอบกับผลการแข่งขันของคู่ต่อสู้เข้าทางเราด้วยสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมีสิ่งสำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยในสุดสัปดาห์นี้นะครับโอ้เพราะฉะนั้น3แต้มของเราเนี่ย ทำให้หลายทีมเหมือนกับ6แต้มเลยนะ นึกออกป่ะอย่างแมนซิตี้ที่เขาพลาดเนี่ยโอ้โหก็หายไป3แต้มมันก็ถูกทิ้งห่างไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้าบอกเลยนะครับตัวของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์บอกเลยบอกว่าโอ้โหต้องชื่นชม เขาชื่นชมนักเตะของเขาก่อนนะก็บอกว่านักเตะของเขาเนี่ยเล่นได้ตามสั่งอ่ะแล้วก็เล่นได้อย่างมีวินัยครับแต่การที่ต้องให้ Eze ไปยืนโล่งๆตรงนั้นแล้วก็ยิงแบบนั้นน่ะ มันเป็นประตูแน่นอนเพราะว่ามันบ่อยมากที่เขาทำที่คริสตัลพาเลซนะมันบ่อยเหลือเกินที่เขาทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่ามันจะเป็นประตู นะครับนี่ก็เป็น บทสัมภาษณ์คร่าวๆเดี๋ยวผมค่อยมาตามยาวๆแล้วคืนนี้นะ ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันแล้วก็มาดูเก็บตกบรรยากาศแล้วก็น่าจะเป็นอัปเดต อาการนักเตะด้วยนะครับผลการแข่งขันที่บอกว่าเป็นใจก็คือโอ้โห นะเริ่มจากบอร์นมัธก่อนบอร์นมัธนะขึ้นมาเฉยเลยนะฮะ บอร์นมัธนะครับเมื่อวานนี้เปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป2-0นะแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่ฮะจมเรือใบเลยฮะ สิงห์ผงานะจมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เป็น1-0นะ วูฟแฮมตันโอ้โหเกือบแล้วเกือบจะได้แต้มแล้วนะครับแต่โดนเบอร์ลี่ฮะ ทำท่าจะเสมอขนาดรายการถ่ายทอดสดยังขึ้น scoreboard ผิดเลย พอแกพี่แกมายิงตัวฟอสเตอร์มายิงนาทีที่90+5ยังมีเหวอเหมือนกันนะการถ่ายทอดสดขึ้นสกอร์มา 2-2 สุดท้ายต้องมาแก้กันกลางรายการนะ เพราะว่าเบอร์ลี่มาได้ประตูชัย 90+5 บุกถล่มหมาป่าเลย3-2แล้วคู่ดึกเมื่อวานนี้เอเวอร์ตันเมื่อคืนเอเวอร์ตัน สู้ไม่ได้เลยนะแพ้ไก่เดยทองไปฮะ0-3นะครับโอ้โหก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะเดี๋ยวดูซิว่า อันดับตารางเป็นยังไงครับแน่ๆแล้วคือเราอ่ะเป็นจ่าฝูงนะครับมี 22 แต้มแข่ง 9 ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงไป 16 นะครับแล้วก็เสีย 3 ลูกได้เสียบวก 13 นะมี 22 คะแนนนะครับบอลหมัด ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่อันดับ 2 เฉยเลยมี 18 แต้มครับเล่น 9 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงเยอะนะฮะบอลหมัดเนี่ยยิงไป 16 ลูกแต่ว่าเสียประตูเยอะเช่นเดียวกัน ทีมพวกนี้เดี๋ยวเราเจอนะสร้างปัญหาเราแน่นอนแต่ว่าผมว่าเจอบันพิต้ามีวิธีรับมือพวกนี้นะสเปอร์ขึ้นมาฮะเป็น 17 แต้มเช่นเดียวกันนะครับซันเดอร์แลนด์ ขึ้นมาอยู่อันดับ 4 17 แต้มนะแมนซิตี้หล่นมาอยู่อันดับ 5 นะครับมี 16 แต้มแพ้เฉยเลยนะ มี 16 แต้มแต้มเท่ากันกับแมนยูนะสองทีมจากแมนเชสเตอร์อยู่ 6อยู่ 5 กับ 6 เลย ลิเวอร์พูลลงไปอยู่ที่ 7 นะเหลือ10มี 15 แต้ม นะครับแอสตันวิลล่าขึ้นมาแล้วนะอยู่อันดับ 8 เชลซี 9 นะคริสตัลพาเลซ 10 เบรนท์ฟอร์ด 11 นะครับนิวคาสเซิลไบรตันนะ 11 12 เอเวอร์ตันลีดยูไนเต็ดพวกนี้นะครับส่วนท้ายตาราง ยังหาชัยชนะไม่เจอก็คือวูฟแฮมตัน โอกาสเสี่ยงมากเลยนะครับเสี่ยงมากเลยวูฟแฮมตันอยู่10 20เวสต์แฮม 19นอตติงแฮมฟอเรสต์ 18 ฟูลแลม 17 เบิร์นลี่ 10 โอ้นี่ก็เป็นอันดับที่ใกล้ๆใกล้ๆเราเลยนะโอ้โหและสำคัญคือ คู่แข่งนัดกันพลาด คู่แข่งนัดกันพลาดในขณะที่คู่แข่งนัดกันพลาดลิเวอร์พูลออกไปโดนนะ <laughs> นะแมนซิตี้ก็ออกไปโดนเชลซีก็คารังนะครับที่มีใกล้ๆมาก็คือ ตัวของไก่กับนิวคาสเซิลเนี่ยแต่ว่านิวคาสเซิลก็อยู่ห่างๆแต่ไก่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีทีมน้องใหม่ด้วยอ่ะก็เดี๋ยวลองไล่เรียงกันอีกทีนะครับเราเป็นจ่าฝูงแบบสบายๆนะแล้วก็จะได้พักนะครับจะได้พักอยู่2วันก่อนที่จะเล่นที่นี่แหละนะในการเจอกับไบรตัน นะครับในคาราบาวครับ ก็คิดว่าน่าถึงเวลาที่นักเตะของเราน่าจะได้ rotation แล้วล่ะนะครับก่อนที่ในสุดสัปดาห์นี้ฮะ วันที่1เราจะต้องไปเยือนเบิร์นลี่นี่นะน้องใหม่เบิร์นลี่ทีมที่เพิ่ง ชนะวูฟแฮมตัน 3-2 นะนี่แหละครับจะเป็นบทพิสูจน์แหละว่าไปเจอแบบเนี้ยเจอทีมที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทีมที่อันดับต่ำกว่าแต่เวลาเล่นในบ้านแล้วเล่นโคตรดี เราจะทำยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ ทุ่มครึ่งนะ 19:30 น.มาคุยกันแบบละเอียดและคิดว่าก่อนหน้านั้นก่อนจะถึงทุ่มครึ่งน่าจะมีข่าวสารอัปเดตจากสโมสรมาแล้วว่ามีการบาดเจ็บยังไงบ้างนะพร้อมกับบทสัมภาษณ์ยาวๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับตอนทุ่มครึ่งเข้ามาเจอกันนะอ้าวฝากไว้เหมือนกันนะครับสำหรับมิสเตอร์เลนะอันนี้เป็นรถ original เลยนะครับเป็นแผ่นเรียบนะ เป็นมันฝรั่งแท้ๆรส original อันดับหนึ่งของเลเลยครับ หวานมันกรอบอร่อยจริงๆนะครับ แค่เปิดก็อร่อยแล้วกับเล่รส original ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และ ทีมงาน AIA UT 21 นะครับ ทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษาเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยนะเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องของโรคร้ายแรงนะอุบัติเหตุ ประกันภัยบ้าน ประกันไฟโรงงาน ประกันอัคคีภัย ประกันคีย์แมน รวมถึงประกันรถยนต์ด้วย มีบริการให้กับพี่น้องทุกอย่างเลยนะครับ ทักไลน์กันมา TONTCRAB ครับภาษาอังกฤษตัวเล็กต้นครับนะครับอ่ะเช้านี้คงประมาณนี้นะ วันจันทร์เอาสบายๆนะครับพวกเราก็มีความสุขกันนะ เดี๋ยวก็จะไปดูไฮไลท์เก็บตกอีกทีแล้วก็เดี๋ยวตอนทุ่มครึ่งมาเจอกันมาพูดคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวไม่กดข้ามโฆษณาครับฝากสบายดีพี่น้องสปลาวทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชานะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะทุกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยหัวเราะเท่าไหร่นะ เมื่อวานหัวเราะไปเยอะแล้วนะก็เดี๋ยวเจอกันทุ่มครึ่งคุยกันแบบเปิดอกเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ <laughs>